นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สมันตาจักวาเรสุอันตรคันจตุเทวตา สัทธัมมัง มุนิลาลชาสุนันตุสักขโมคทร ภรินตวานเมตังสเมตาปทัน ตา อวิคิตะกิตะภริตังพนัน ตุ สักเคกาเมจรูเปกิริขตเตจันทริเค วิมาเน ทีเประเทจคาเมตรุวนะคะหเนเคหะวัตถุมิเกเต อุมาจยันตุเทวาชลักขวิสเมยขะ คันทัพพนาคา ติสันตาสันติเจยังมุนิวะจรังสาธุโวเมสุนันตุ โพนโตเทวาสังขโย สหัสเทวสังฆาสังฆาจะสเพอินทราปรมามยังสันติเทวาลักขันตุสัพพทา โอกาสาสาธุโอกาสนบัดนี้ข้าพเจ้าขอน้อมกล่าวนมัสการ ประดิษฐานอัญชุลีประนมมือขึ้นวันทาเนื้อเสียนสิโรด ด้วยเทพยดาเจ้าจงทรงเปรมปรีปราโมทมโนสาร จำนงแห่งองค์บรมกษัตริย์ขัตติยวงศ์ อันเหลืองเดชอิดทั้งเท้าไทยเทเวศทั่วทิศาข้าพเจ้าจะขออัญเชิญเทพยดาจงมาสู่สโมสร ก็ชมช่วยอำนวยชัย ขออัญเชิญท่านจงลงมาสู่โรงพิธี ขออัญเชิญเทวันทุกชั้นฟ้าจงลงมาชูช่วยอำนวยผล ขออัญเชิญเทพทั้งหลายในสากลจงมาดลชูช่วยอำนวยชัย ขออัญเชิญองค์อินทรปิ่นดาวดึงสาจอมเทวาทุกสถานวิมานใหญ่ จงเสด็จจากฟากฟ้ามาไวๆเพื่อจะได้รู้เห็นเป็นพยาน ขออัญเชิญพระพรหมผู้มีฤทธิ์ประกาศสิทธิพรชัยในสยาม เปี่ยมไปด้วยเมตตากรุณาธรรมทั้งโลกสามต่างสยบปนบพนม ขออัญเชิญเทวาหกชั้นฟ้าจงลงมาเป็นเจนเป็นปฐมขันว่าได้เลิกดีที่อุดมเป็นปฐมมงคลให้เบิกชัย สาธุสักเคในช่องชกามาพจสวรรค์ กาเมอยู่ในรูปรบพบอัน จังหวัดวง สิริคตเตอยู่ในห่วงมหันนบสิงคอนเขตและขุนเขา จันทริเคเทพยดาเจ้าอยู่แน่นเนืองแน่นในอากาศ วิมาเนอยู่ในวิมานมาศ รัตมณีเทียนทอง ทีเปรัตเทเทพยดาเจ้าที่อาศัยอยู่ในราชรถแก้วและเรือนหลวง จักคาเมเทพยดาเจ้าทั้งปวงที่อยู่ในบ้านน้อยและเรือนใหญ่ตรุวนะขหเน เทพยดาเจ้าที่สิงสถิตอยู่ที่บนต้นไม้พฤกษาสาร เคหวัตถุหิมหิเกเต เทพยดาเจ้าที่อาศัยอยู่บ้านเรือนไร่และเรือกโลงนา ภุมมาเทวดาเจ้าที่อาศัยอยู่พื้น ภูมิภาค จาตุเทวาเทพยดาเจ้าทั้งหลายเอ่ยวันนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญท่านให้เสด็จลงมาสโมสรประชุมช่วย ชลทสวิสเมเทพยดาเจ้าทั้งหลายในห้องเหวผา ฝั่งน้ำและบนบกก็มิได้เสมอกัน ยักขาขันทัพพนาคาใช่แต่เท่านั้นอีกคนทันและพญานาคราช ยักษาผู้ยิ่งใหญ่ ติสันตาสันติเจยังเทพยดาเจ้าที่มีอยู่ ความสุขทุกตำบล มุนีวัจรังอีกทั้งฤาษีมุนีนาถทุกแห่งหน ท่านที่ศักดิ์สิทธิ์ฤทธิลนด้วยตบะเตชะสาธุโว ดูก่อนเทพยดาเจ้าทั้งปวงเมจงกเกษมสารตามลำดับสุนันตุจงเงียบสวดสดับ อันเลิศธรรมวสวนกาโรซึ่งธรรมะของพระพุทธเจ้านี่แลประเสริฐในโลกีอายัมปทัน ตา อันหนึ่งข้าพเจ้าขออาราธนาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าและพระสังฆเจ้าอีกทั้งพระคุณบิดามารดาคุณพระอุปัชฌาย์อาจารย์คุณพระฤาษีดาบสอีกทั้งนักพจน์และนกสิทธิ วิทยาธรอีกทั้งเทพท้าวเทวาผู้เป็นเจ้าฟ้าเธอจึงเสด็จลงมาประสิทธิ์ประสาทประทานพรให้แก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าขออัญเชิญพระมหาเทพเทวาทั้งหลายทั่วทิศปัทภีเดช พระฤาษีทั้ง108ตนท่านมาดลบันดาลสัพพวิชสัพพสิทธวิทยาพระครูพระ พาครูเท่าครูพักรักจำและอักษรสถาพรกรรมสิทธิ์ให้แก่ข้าพเจ้าณกาลบัดนี้เอิญ อิปิติโสภควาข้าพเจ้าขออัญเชิญสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอยู่เหนือเกล้าเหนือพรหมขออัญเชิญพระพรหมเสด็จมาอยู่บ่าซ้ายเบื้องซ้ายขออัญเชิญพระนารายณ์มาเสด็จอยู่ บ่าขวาขออัญเชิญพระคงคาเสด็จมาเป็นน้ำลาย อัญเชิญพระพายเสด็จมาเป็นลมปากขออัญเชิญพญานาคเสด็จมาเป็นสร้อยสังวาล ขออัญเชิญพระการเสด็จมาเป็นดวงใจข้าพเจ้าจะกระทำการสิ่งใดผู้ใดภายใดผู้ใดภายใดอย่าได้มาเบียดเบียนบีทา อย่าได้ประมาทพลาดพลั้งขออัญเชิญคุณครูแต่หนหลังขออัญเชิญพระคุณพระฤาษีทั้ง108พระองค์เดชะคุณครูบา ที่บายอันเลิศล้ำคุณครูอยู่ในถ้ำขอจงมาช่วยอวยใจให้แก่ข้าพเจ้า <coughs> พุทธังประสิทธิมหาประสิทธิธัมมังประสิทธิมหาประสิทธิสังฆังประสิทธิมหาประสิทธิอิทธิฤทธิอิทธิฤทธังอิติประสิทธิภวันตุเมภวันตุเต กานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาพญานาคอนันตนาคราชวิสุทเทวาปูเชมิ ทุติยัมปิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาพญานาคอนันตนาคราชวิสุทเทวาปูเชมิ ตติยัมปิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาพญานาคอนันตนาคราชวิสุทเทวาปูเชมิ กายวาจาจิตตังอหังวันทานางพญานาคินีอุสานันตวดีวิสุทเทวีปูเชมิ ทุติยัมปิกายวาจาจิตตังอหังวันทานางพญานาคินีอุสานันตวดีวิสุทเทวีปูเชมิ ตติยัมปิกายวาจาจิตตังอหังวันทานางพญานาคินีอุสานันตวดีวิสุทเทวีปูเชมิ เมตัญจะมหารโพปิโยนาคะคันทะปริตัง ข้าพระเจ้าขอยกมือขึ้นเหนือระหว่างคิ้วทั้ง10 นิ้วประนมน้อมเหนือเกศาขออัญเชิญองค์ปู่จอมนาคาเสด็จมาประทับปราสาทพร พญาอนันตนาคราชจอมนาคาทั้งแม่อุสาอนันตวดีนาคีผู้ยิ่งใหญ่ เหล่าลูกหลานนั้นมาขอพรชัยโปรดได้โปรดไซให้พ้นความทุกข์ทนบังเกิดโชคบังเกิดลาภในบัดดลเพื่อได้พ้นหนี้สินสิ้นทั้งปวงขอธูปนี้จงปรากฏสีแดงสดเป็นตัวเลขเช่นนั้นเป็นเลขท้าย3ตัวอย่ามัวช้ารางวัลที่1นั้นหนามาด้วยเทินสาธุสาธุสาธุขอธูปนี้จงปรากฏเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1ตรงตรงงวดประจำวันที่16ตุลาคม2564นี้ด้วยเทินสาธุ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  นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอุอากาสะปิเสยอนุภโวเมตจิตปสิทธิเม อุอากาสะปิเสยอนุภโวเมตจิตปสิทธิเม อุอากสะปีเสียอนุภาโวเมตตาจิตปสิทธิเม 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 ข้าพเจ้าขออัญเชิญปีเสียสัตว์สวรรค์อันศักดิ์สิทธิ์ สัตว์ห้าชนิดนั้นประกอบ หัวมังกรทรงอำนาจ เท้าพระบาทกรงเล็บสิงโตทรงพลัง ลำตัวกวางร่ำรวยพร้อมชื่อเสียง ปีกอินทรีโบยบินแข็งแกร่งกล้า ในส่วนในตานั้นแมวคือตาทิพย์ ส่วนกายหารคือเงินทอง โปรดลงมาประสิทธิ์ประสาทประทานพร ให้โชคลาภมากมายไหลมากอง ทั้งเงินทองมากมีสีด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุ ขอให้ปีเสียน้องเศรษฐีพี่มารวยน้องโชคน้องลาภดูดเงิน ได้ดูดเงินดูดทองดูดทรัพย์ทุกๆช่องทางมีโชคมีลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1งวดประจำวันที่ 16 พ.ศ. 2564 นี้ด้วยเทอญ ขอน้องเศรษฐีพี่มารวยน้องเศรษฐีพี่มารวย ขอให้ดูดเงินดูดทองดูดทรัพย์ดูดโชคดูดลาภถูกลอตเตอรี่ รวยลอตเตอรี่รางวัลที่1เลขท้ายรางวัลที่1 3ตัวงวดประจำวันที่16ตุลาคม2564นี้ด้วยเถิดสาธุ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  วันนี้ก็ได้ขอสวดอัญเชิญ องค์ทวยเทพเทวาทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ขออัญเชิญองค์ปู่พญานันตนาคราชและแม่ย่าอุสานันตวดีพร้อมทั้งปีเสียง น้องเศรษฐีพี่มารวย แล้วก็น้องโชคน้องลาภมาให้เลขท้ายรางวัลที่1 3ตัวตรงๆนะครับ ก็เห็นตามตัวเลขที่ปรากฏ นะครับตอนนี้ ขอให้โชคดีร่ำรวยทุกๆคน ที่เห็นคลิปนี้ นะครับ คนที่เห็นคลิปนี้และเปิดดูคลิปนี้จนจบแล้วตั้งจิตอธิษฐาน พร้อม ไปพร้อมกันขอให้ได้ปลดหนี้ปลดสิน ขอให้มีโชคมีลาภปลดหนี้ปลดสินได้ ทุกๆคนทุกท่านด้วยเถิด สาธุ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 